นะครับมาต่อกันที่เรื่องของสภาพอากาศร้อนนะครับ อย่างในประเทศไทยเราคุณเสาวลักษณ์ครับ ก็ถือว่าร้อนแต่หลายประเทศที่อยู่ในภูมิภาคเดียวกันกับเรานี่ก็ร้อนไม่แพ้กันอย่างอินเดีย 40 กว่าองศา แต่ขณะเดียวกันอากาศร้อนก็สร้างความสูญเสียที่ต้องบอกว่าก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ
ค่ะถ้าบอกว่า 40 องศาเซลเซียส ก็พอๆกับบ้านเราใช่ไหมแต่ว่าก็ไม่น่าจะมีผู้เสียชีวิตมากขนาดนั้น
ครับ ใช่
แต่อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่น่าจะเกิดเพราะว่า คนไปยืนตากแดด
อืม
ในพิธีมอบรางวัล
ครับ
อ
อ๋อื
ม
แล้วตากแดดนานหลายชั่วโมง ก็เลยทำให้เกิดภาวะ
ครับ
heat stroke นะคะ ก็ถือว่าเป็นความสูญเสียที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นไปดูภาพเหตุการณ์กันค่ะ นี่แหละค่ะ งานนี้แหละ นี่คืองานมอบรางวัลให้กับนักเคลื่อนไหวทางสังคมที่มีชื่อเสียงนะคะของอินเดีย
ครับ
แล้วก็มีรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้มอบรางวัล แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงเข้าร่วมงานด้วย งานนี้จัดขึ้นที่รัฐมหาราษฎร์ค่ะ คือคนเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยเป็น1 ล้านคนเลยนะคะ
โอ้
คือยืนกลางแดดแบบนี้หลายชั่วโมง
ครับ
อุณหภูมิในจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะประมาณ 38 องศาเซลเซียส แต่ว่ามันมีความชื้นสูงด้วยไง
อืม
ก็เลยทำให้อุณหภูมิในร่างกายมันสูงขึ้นด้วย
มันจะสูงอืม
นะคะ ก็เลยทำให้หลายคนเป็น heat stroke หรือว่าเป็นโรคลมแดด และปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ 11 คน แล้วก็ต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลอีก 50 คน แล้วก็อีกประมาณ 300 คนมีอาการป่วยไข้นะคะ สำนักงานของมุขมนตรีแห่งรัฐมหาราษฎร์ระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้าและน่าวิตกกังวล แล้วก็ให้คำมั่นค่ะ ว่าจะชดเชยให้กับญาติของผู้เสียชีวิต ขณะที่พรรคฝ่ายค้านนะคะออกมากล่าวหาว่ารัฐบาลเนี่ยประมาทเลินเล่อและระบุว่าควรจะถูกตั้งข้อหาทางอาญา อุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นในหลายพื้นที่ของอินเดียทำให้มีการเตือนภัยคลื่นความร้อนในพื้นที่ต่างๆ ทั้งรัฐปัญจาบ รัฐหรยานา รัฐพิหารเป็นต้น โดยอุณหภูมิในช่วงกลางวันอยู่ที่ 40 องศาเซลเซียส นานติดต่อกันหลายวันค่ะ ซึ่งก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยของอุณหภูมิตามฤดูกาลประมาณ 5 องศาเซลเซียส ขณะที่สื่อท้องถิ่นรายงานว่าทางการของรัฐเวสต์เบงกอลประกาศปิดสถานศึกษาทั้งหมดเป็นเวลา 1 สัปดาห์ นับตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา เพราะว่าสภาพอากาศร้อนจัด นับตั้งแต่ปี 2010 นะคะ มีผู้เสียชีวิตจากคลื่นความร้อนในอินเดียไปแล้วมากถึง 6,500 คน และปีที่แล้วหลายเมืองทั่วประเทศก็ยังเผชิญกับอุณหภูมิที่สูงเป็นประวัติการณ์ค่ะ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์นะคะก็ระบุว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศส่งผลให้ทั่วทั้งเอเชียใต้เนี่ยต้องประสบกับความร้อนที่เกิดบ่อยขึ้น แล้วก็รุนแรงมากขึ้น
ครับ
เนี่ยอ่านข่าวอย่างเงี้ยเราบอกไม่น่าจะเกิด
ครับ
อืม
คือถ้าให้ยืนตากแดดไม่นานเนี่ยยัง
ใช่
พอรับได้นะคะ
ครับ
ครับ
ดิฉันเลยคิดว่าถ้าจัดงานอะไรแบบนี้อีกเนี่ยวิธีที่จะแก้ปัญหาก็คือ
อืม
รัฐมนตรีเจ้าหน้าที่ระดับสูงเนี่ยก็คือต้องตากแดดเหมือนกันจะได้รับรู้ถึงความเดือดร้อนถึงความไม่สบายตัวว่าถ้าตากแดดนานๆแล้วเนี่ย
อ่า ใช่
สภาพร่างกายเป็นยังไงจะได้หาทางแก้ไขปัญหาที่หน้างานได้ทัน
อืม อืม
ไม่ปล่อยให้มีคนเป็นลมแล้วก็
ค่ะ
ครับ
เสียชีวิตถึง11คน
ครับ
นะคะ
อารมณ์ความรู้สึกของชาวอินเดียก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดเพราะอะไร อย่างที่บอกไปว่าทางพรรคฝ่ายค้านเองตอนนี้ถึงขั้นบอกว่ารัฐบาลเองอาจจะต้องควรจะถูกดำเนินคดีอาญาด้วยซ้ำเพราะถ้าไปดูข่าวย้อนหลังเนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยาของอินเดียเขาออกมาเตือนล่วงหน้าแล้ว
อืม ใช่
เตือนตั้งแต่เดือนมีนาคมเลยครับก่อนที่จะถึงปลายเดือนว่าเดือนเมษายนจนถึงพฤษภาคมมีความเสี่ยงที่อินเดียจะเผชิญกับความร้อนสูงจัดนะครับร้อนมากๆดังนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการจัดกิจกรรมต่างๆดังนั้นรัฐบาลมีข้อมูลในส่วนนี้อยู่แล้วแต่ก็ยังจัดงานอยู่แล้วมีผู้เสียชีวิตด้วยทำให้หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยก็มีกระแสข่าวเกิดขึ้นนะครับว่าในเรื่องนี้ใครจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบแล้วในอนาคตจะป้องกันกันยังไงด้วยนะครับ
อืม อืม